สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่ติดตามช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเลขชุด2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ ไปชมกันเลยครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลข ความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นงวด เลขที่ออกงวด 16 สิงหาคม 2566 นะครับ เลขที่ออก 782 นะครับ ก็เข้าวิ่ง 8 นะครับ แล้วก็เข้า 28 ออกกลับตัวนะครับ วัน 16 สิงหา ถือว่าถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่ 1 กันยานะครับ เลขออก 478 ก็เข้าตัววิ่ง 7 นะครับ แล้วก็เข้า 87 ออกกลับตัวนะครับ ก็2งวดติดนะครับพี่น้อง ก็ไปชมงวดต่อไปครับ งวดวันที่ 16 กย 2566 ครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน 6 กับ 7 นะครับ 2ตัวบน 2ตัวล่าง พี่น้องก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ว่าเข้าจริงไหมนะครับ ไม่ใช่มาเขียนเอานะครับ วิ่ง 6 กับ 7 นะครับ 2ตัวบน ตัวแรกนะครับ 61 นะครับ 62 17 27 79 18 28 29 96 97 19แล้วก็86นะครับ ก็เข้ามา2งวดติดเลยครับพี่น้อง ก็ไปลุ้นต่องวดวันที่16นะครับว่าจะเข้าหรือเปล่าครับ ต่อไป2ตัวล่างครับ6 7 8 6 9 0 7 0 8 0 9ก็ไปลุ้นกันนะครับพี่น้องว่างวดวันที่16กันยายน2566จะมาไหมนะครับ เพราะ2งวดที่แล้วก็เข้าไป2งวดติดแล้วครับ ครับงวด16กย6 ครับก็ให้ไว้เป็นแนวทางแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC จงโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ